โอ้ยบักนี้มันหลายเทือแล้วมันหลายเทือหลายเทือแล้วบักนี้มึงเจอกูกูบอกเลย
เป็นหยัง เป็นอีหยัง
มันมาหากูอีกแล้วมันนัดกูแล้วมันมาทีเดียวๆกูมันว่า
อีกแล้วบอก
มันจะเจอกูมันน่ะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆก่อน
กูบอกคำเดียวเลยหน้าตากูคือพอกูเลยกูบอกเลย
ใจเย็นตั้งสติก่อนตั้งสติก่อน
เจอกูกูจะบอกกูเหยียบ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 มึงสิเลย บอกคำเดียว ถ้ามันมาอีกมึงบอกกูเด้อ
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
ขันมาว่ากูใส่มึงสิเลยกูบอกเลย
ไป กูพามึงไปตีกับมัน ตีกูว่ามึงสู่มันแท้ๆไปตีนะเออกูจะพามึงไปตีมาเลย ไป
เอาโตโตโอ้ยหลาออกมาแต่ใส่ไฟออกมาหนึ่งคนโตโตโอ้ยปะโตปุ้ยขาวโบโอ้โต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 เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเอาบักตวนเอาตวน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 เอาโตโตตวนเอาเรียบร้อยบักตวนอีกแล้วลูกพญายสุดโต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 
โอ้เอ้ยนางเอ้ยเอ้ยนางมาอย่างนี้
มาหาหน่อไม้จ้ะ
หาหน่อไม้มากับผู้ใด
มาคนเดียวจ้ะ
มาผู้เดียว โอ้ได้อยู่บ่สิเหลือหน่อไม้
บ่ได้จ้ะ
บ่ได้ โอ้มาแต่บ้านใดนี่
มาแต่บ้านหนองแวงจ้ะ
มันหนองแวง โอ้บ่ย่านบ่
อืมย้านอยู่จ้ะ
อ๋อเออสิสิกลับเหรอ
จ้ะจ้ะไปก่อนเด้อจ้ะ
เอ่อให้ไอ้ไปส่งอยู่บ่
บ่บ่จ้ะ
เอ้ยเดี๋ยวไอ้ไปส่งนะ
บ่จ้ะ
โอ้คนหลายอยู่หาความเลยโหโพด